ยุทธการบ้านร่มเกล้าเป็นการรบระหว่างประเทศไทยและประเทศลาว ณ บริเวณบ้านร่มเกล้า อำเภอชาติการ จังหวัดพิษณุโลก เนื่องจากกรณีพิพาทด้านพรมแดนระหว่างไทยกับลาว จากการยึดถือพรมแดนของแผนที่คนละฉบับ ในปีพุทธศักราช 2450 สนธิสัญญาระหว่างสยามกับฝรั่งเศส ได้กำหนดให้แม่น้ำเหืองเป็นเขตแดนสยามฝรั่งเศส เมื่อในปีพุทธศักราช 2451 เจ้าหน้าที่สำรวจแผนที่ของฝรั่งเศส ได้พบว่าแม่น้ำเหืองมีสองสาย จึงได้เขียนแผนที่โดยยึดสายน้ำที่ทำให้ฝรั่งเศสได้ดินแดนมากกว่าเดิม และไม่ได้แจ้งให้รัฐบาลสยามทราบ ต่อมาในช่วงสงครามเวียดนามกองทัพสหรัฐได้จัดทำแผนที่จากภาพถ่ายทางอากาศ และได้พบแม่น้ำอีกสายหนึ่ง ชื่อว่าลำน้ำเหืองป่ามัน ซึ่งไม่เคยปรากฏในเอกสารสนธิสัญญาระหว่างสยามฝรั่งเศสมาก่อน ในปีพุทธศักราช 2530 กองกำลังทหารลาวได้รุกล้ำเข้ามาเผารถแทรกเตอร์ และสังหารชาวบ้านในพื้นที่ ต่อมาทหารลาวได้ส่งกองกำลังเข้ามาจับกุมราษฎร หมู่บ้านเหล่าก่อหกจำนวน 7 คน ส่งผลให้ราษฎรเสียชีวิตจำนวน 1 คน หลบหนีไปได้ 1 คน ส่วนอีก 5 คน ได้ถูกควบคุมตัวไปขังไว้ที่บ้านบ่อแตน แขวงชัยบุรี
รถไถเตอร์นี่จะอยู่ที่มงที่ไม้บานเนี่ยเนาะ มงไม้บานนี่มันจะลงมาที่หุบที่ป่ายะขาเนี่ย
คือบริษัททำไม้อยู่ตรงนี้
บริษัททำไม้อีกจุดหนึ่งอยู่ที่นี่ทหารลาวมันก็มาซุ่มอยู่ในแถวนี้แล้วที่หัวกระตกอยู่ที่หุบเนี่ยนะ
พวกที่ไปตามนี่ก็ไปโดนจับอยู่จุดเดียวกันอีก
มันนี่มีน้ำเพียงกันอยู่ ลงไปแม่น้ำเพียงแล้วก็ขึ้นเลย ขึ้นเนิน428เลยเปิดตีอย่าดุกดิกนะอย่าดิ้นนะ มันก็เอาเสียกมามัดเลยมั้งเนี่ย มัดแค่นแหละ วันนี้น้องเคยห่มนี้โอ้ยลุงคือฮอดลูกจัง
มันกลัว ก็ยิงเลย
อีโดดนี่อ่ะ
เขาก็ยิงเลยตอนนั้น
วันนี้เสียกเขามัดไว้อะวันนี้มันก็ตึงกับ หลัวใส่ซ้ำนัด ตักตังตังตัง โอ้ยตายกับต้นน้าเลย
ทางการลาวได้อ้างสิทธิ์เหนือดินแดนบริเวณบ้านร่มเกล้าและยกกำลังประมาณ 300-400 นาย สนับสนุนด้วยอาวุธหนักนานาชนิด เข้าโจมตีฐานของทหารพรานกองร้อยทหารพรานที่ 3405 ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านร่มเกล้าและมีกำลังเพียง 30 นาย
ขอนไม้เต็มหมดแล้วมันก็นั่งสั่งยิงเลยเป่านกหวีดเข้าเลทเราแล้วอ่ะผู้บังคับกองพันมันก็ขึ้นอยู่ขอนไม้ยิงยิงห่างกันแค่20 เมตรแต่พอดีปรากฏว่ามันโดน flare ที่ท่าไหนไม่รู้เราเจอ ทหารพรานเจอพอดียิง M70 M79 ใส่ทะลุเลยหัวหน้าชุดมันตายผู้บังคับกองพันตาย
ความขัดแย้งขยายตัวจนกลายเป็นข้อพิพาทระหว่างประเทศ เมื่อทหารลาวส่งกำลังเข้ายึดพื้นที่เนิน 1428 และบริเวณพื้นที่ใกล้เคียง พร้อมดัดแปลงเป็นที่มั่นถาวร กองทัพบกมอบหมายให้กองทัพภาคที่ 3 เริ่มยุทธการสอยดาว จึงส่งกำลังทหารจากกองพลทหารม้าที่ 1 และกองพลทหารราบที่ 4 สนับสนุนด้วยกองพันปืนใหญ่ผสม ซึ่งมีอาวุธปืนใหญ่นานาชนิด พร้อมทั้งกองร้อยทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัย เข้าผลักดันกองกำลังทหารลาวให้พ้นจากดินแดนของไทย
มันช่วงต้นปี 2531 พอเราไปถึงเนินพักอยู่ใกล้ๆเนิน 1428 ก็น่าจะประมาณสัก 300-400 เมตรส่วนมากมันจะไม่อยู่ไกลกันหรอกครับอยู่ระหว่างนี้ไม่ห่างเยอะ แต่เขาอยู่สูงกว่าเราที่ตอนนั้นมันเป็นลาดชันลาดชันมากลาดชันถึงขนาด 70-80 องศาได้ เขาจะวางระเบิดสากไว้รอบฐานเลยเขาทำเป็นช่องเป็นช่องไว้ แล้วก็จะเอาระเบิดสากวางไว้ทุกจุดแล้วก็เปิดฝาไว้รอเลยนะฮะไปถึงก็คว้าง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 แจกไพ่ของเราเนี่ยมันทำอย่างเขาไม่ได้สิทีเนี้ยของเรา มันมีจำกัดแล้วคว้างขึ้นอย่างเงี้ยครับมันก็ไม่เหมือนเขาคว้างลง
จากเหตุการณ์ดังกล่าว เมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2531 เวลาประมาณ 16:45 น.ร้อยเอกสุรพลชำนาญจุ้ย ผู้บังคับกองร้อยทหารม้าบรรทุกยานเกราะที่ 3182 ฐานปฏิบัติการละมาดได้ถูกกองกำลังประเทศลาว เข้าโจมตีฐานปฏิบัติการและระดมยิงด้วยอาวุธยิงสนับสนุนอย่างหนัก
เราเข้าตีปุ๊บมันก็รู้มันเลือกเอานี่1,700 1,012 1,010 1,018แล้วคงพลนะครับแล้วถ้าเราของทหารลาวเราเข้าไปนะ
ร้อยเอกสุรพลชำนาญจุ้ยได้ยิงตอบโต้เพื่อยึดรักษาฐานปฏิบัติการละมาดไว้อย่างสุดความสามารถ แต่เนื่องจากกำลังฝ่ายตรงข้ามเข้าโจมตีอย่างหนักและมีกำลังพลมากกว่าหลายเท่า ทำให้เสียเปรียบฝ่ายตรงข้ามไปอย่างมาก ร้อยเอกสุรพลชำนาญจุ้ยจึงร้องขอการยิงสนับสนุนปืนใหญ่ โดยใช้กระสุนแตกอากาศเหนือฐานเพื่อต้องการให้ฝ่ายตรงข้ามได้รับความสูญเสียอย่างหนักแม้จะทราบดีว่าการกระทำดังกล่าวจะเป็นอันตรายต่อชีวิตของตนเองและกำลังพลก็ตาม จากการปฏิบัติการรบในครั้งนี้ทำให้กำลังพลดังกล่าวได้เสียชีวิตจำนวน 24 นาย และฝ่ายทหารลาวได้เสียกำลังพลและยุทโธปกรณ์เป็นจำนวนมาก
เขาจำการไว้อย่างดียิ่งเลยคือมันเป็นพื้นที่สังหารทั้งหมดเลยเขาวางระเบิดหมดเลยแค่ปืนคอก็ลงมานัดเดียวเนี่ยระเบิดมันจะ ลงเป็นพื้นที่ก็โดนยิงที่ตะโพกก่อนพอพุ่งเข้าไปหาต้นไม้หาที่กำบังเนี่ยมันก็จะเป็นระเบิดเป็นพื้นที่นั้นหมดเลย
จนกระทั่งในวันที่ 4 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2531 เครื่องบินแบบ F-5 ของกองทัพอากาศไทย ซึ่งเข้าปฏิบัติการโจมตีทางอากาศสนับสนุนภาคพื้นดิน ก็ได้ถูกทหารลาวยิงตก
ปกติทิ้งหายทิ้งหายนะแต่ลำสองพอทิ้งปุ๊บมันก็ ขึ้นฟ้าเลยทีนี้ขึ้นดิ่งขึ้นไปแต่รู้สึกว่าช้ามากมันช้าผิดปกติแล้วจรวดแซมตามเลย3ลูกยิงฟูฟูฟูตามเลยเฮ้ยผมเฮ้ยทำไมมันช้าจังวะเนี่ยจรวดแซมขึ้นไปตามเลย ระเบิด ไปเห็นถูกตุ้ม เห็นเลยแหละก็เห็นแหละกับตาแล้วว่าแซมมันไปทันขึ้นทันแล้วมันก็ระเบิดพอระเบิดแล้วก็เราก็เห็นเศษของเครื่องบินนะที่มันปลิวว่อนออกมาน่ะ เราก็ยังเฮ้ยล่วงแล้วล่วงแล้วเราก็เคลียร์กันอยู่ <laughs> เราก็รู้เฮ้ยล่วงแล้วล่วงแล้วอะไรนะ แล้วก็รู้แล้วแหละว่าโดนยิงแล้วนะครับ
เห็นไอ้ปากหัวลงทันนู้นครึ่งนี่ทันทีเลยเนาะแต่อยู่ด้านล่างมองเข้ามานี่เห็นเซ็งไล่ตามเลยเนาะเห็นเซ็งขาวๆไล่ตามเลยดูลำเบิกความปังเอฟ เลงจานเลยมันไปไม่ได้เลยเหมือนกับนกที่ถูกลูกหน้าไม้อะเนาะ ก็ค่อยๆมันบินไปไม่ได้แล้วทีเนี้ยอีกพัดเดียวมันปากหัวลงที่นี่น้ำปิงตุ้งน้ำปิงก็ดีดตัวลงกาดป๊อ
หลังจากการสู้รบดำเนินไปอย่างดุเดือด ในวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2531 นายไกรสร พรหมวิหาร นายกรัฐมนตรีของลาวในขณะนั้น ได้ส่งสารถึงรัฐบาลไทย เสนอให้หยุดยิง พร้อมตั้งคณะกรรมการพิสูจน์เขตแดน และติดต่อสหประชาชาติ ให้ช่วยเป็นคนกลางไกล่เกลี่ย ซึ่งรัฐบาลไทยตอบรับ นำไปสู่การเจรจาและได้ข้อตกลงทั้งสองฝ่ายจะหยุดยิงในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2531 เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไป และถอยจากแนวปะทะฝ่ายละ 3 กิโลเมตร โดยทั้งสองฝ่ายได้มีการจับมือกันเพื่อยุติสงครามความขัดแย้ง บริเวณเขตแดนบ้านเหมืองแพร่ อำเภอนาแห้ว จังหวัดเลย
เช้าเนี่ยเรามีภารกิจไว้ก่อนตั้งแต่หัวค่ำแล้วว่า ให้ขึ้นไป พิสูจน์ทราบว่า เขายังอยู่และเขายังจะรักษาสัญญาการหยุดยิงกันไหมนะครับตี 4เราก็ขึ้น ค่อยๆคืบคลานขึ้นไป พอขึ้นไปเราก็ขึ้นไปปักธงไว้ก่อนผมก็ หลบๆอยู่เพราะเราเห็นละฐานมันตรงไหนใช่ไหมหลบๆแอบหลบอยู่ผมก็ ตื่นยังผมก็ เงียบ ผมก็ตะโกนไปอีกตื่นเลยยังเนาะ อยากคุยน้ำผมก็พูดไปอย่างนี้ใช่ไหม สักพักหนึ่ง เห็นหัวโผล่ปุ๊บปั๊บขึ้นมา สักพักหนึ่งคนที่สองก็โผล่ขึ้นมาอีก โผล่ขึ้นมาผมเลยถามว่าจะเข้าไปหาได้ไหม ที่เขาไปหาได้บ่เขาก็ไม่มั่นใจอะว่าจะเข้าหรือไม่เข้านะสักพักหนึ่งน่าจะเป็นเหมือนกับหัวหน้าฐานเขานะเขาบอก เข้ามาได้ แต่เจ้าปืนเขามานำมาคนเดียวให้เข้าคนเดียว ที่ไปเจอกันปุ๊บนะครับเราก็นั่งคุยกัน แล้วก็แลกเรามีบุหรี่ก็ให้เขา ผมมีมาม่าอยู่ห่อหนึ่งผมก็มาม่าให้เขากินเขาบอกเขาดีใจมากเขาไม่เคยกินมาม่าแล้วที่เขาอยู่ในฐานทุกวันเนี้ยเขาก็ได้แป้งกีคือขนมปังอ่ะขนมปังแข็งๆอ่ะนะครับเขาก็กินแบบแข็งๆคือส่งเสบียงไม่ทันเพราะว่าเขาก็ถูกตัดกำลังเรื่องการส่งเสบียงเหมือนกันเพราะว่ามันมีชุดพิเศษของพวกเราหนึ่งซึ่งเข้าไปตัดเสบียงด้านหลังนะครับเขาก็ลำบากครับว่าเขาลำบากไหมเพราะว่าเสบียงเขามีแค่นั้นเองขนมปัง ซึ่งแข็งแล้วก็แข็งเป็นหินเลยนะเขาให้ผมดูเลยนะเขาก็ค่อยๆบดกินกันอยู่งั้นแหละแต่น้ำกินกันเขาก็ อยู่กันแบบลำบากผมก็แลกเงินกันผมก็ให้เขาไป10 บาทสมัยนั้นเป็นแบงก์อยู่เขาก็ให้ผมเงินจีบมาใบหนึ่ง เงินจีบก็ <laughs> ถ้าเปรียบเทียบตอนนี้ก็ประมาณ4 บาทนะผมขาดทุนผมให้ไปตั้ง10 บาท <laughs> เราก็คุยกันนะโอ้เรามันเหมือนในหนังอ่ะอย่างเนี้ยเราลบกันแทบตายสุดท้ายมาก็มาจับมือกันอย่างเงี้ยเราก็จะคุยกันเล่นอยู่ว่าเราน่าจะไปสร้างหนังกันนะว่าจะไปทำเรื่องนี้เขาบอกเดี๋ยวมีเวลาข้างหน้าจะไป ทำหนังทำละครกัน ผมต้องบอกว่าณปัจจุบันเนี้ยถ้าทหารเราที่เขาอยู่กับในสถานการณ์วันนั้นถ้าเขายังไม่ตายเนี่ย ก็คิดถึงนะเพราะเราคุยกันไว้อยู่เขาบอกว่าเนี่ยของเขาเป็นทหารบ้านที่มารักษาตรงนี้ไว้น่ะ เขายังโม้ทัพเราอีกว่านี่ขนาดทหารบ้านนะยังเก่งขนาดยังตีไม่ได้แล้วถ้าเจอทัพหลวงอะไรพวกเจ้าตายหมด <laughs> ก็หัวเราะกันอยู่นะตอนนั้นหัวเราะกัน เนี่ยแหละมันเป็นอะไรที่ ผมคิดถึงเขานะไม่ใช่ผมไม่คิดถึงนะ
สงครามบ้านร่มเกล้าในครั้งนี้ ส่งผลให้เกิดความสูญเสียทั้งสองประเทศเป็นจำนวนมาก ปัจจุบันความขัดแย้งบ้านร่มเกล้าได้ยุติลงแล้ว และถูกแทนที่ด้วยสันติภาพอันถาวร คงเหลือไว้เพียงข้อถกเถียงทางประวัติศาสตร์มากมาย ที่รอการตกผลึกของคำตอบจากทุกฝ่าย แต่สิ่งหนึ่งที่ผ่านการตกผลึกเป็นที่เรียบร้อยแล้วคือความกล้าหาญความเสียสละของทั้งสองประเทศที่ณวันนี้ พวกเขาคือวีรบุรุษกล้าหาญอย่างแท้จริง